ครับเราลองมาดูการคำนวณโดยใช้สูตรที่เราพูดถึงในคลิปก่อนหน้าดูนะครับ สถานการณ์ของเรานะครับก็คือเรามีวัตถุที่อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือวัตถุของเรา นี่คือวัตถุ นะครับ วัตถุอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นระยะจาก วัตถุไปยังผิวโค้งเนี่ยนี่คือระยะ S นะครับ แล้วก็เราให้พื้นผิวโค้งของเราเนี่ยมีรัศมีความโค้งเท่ากับ R แล้วเราพยายามจะหาว่า ภาพ ที่จะเกิดนะครับ นั่นก็คือแสงที่ออกไปแล้วก็ไปรวมกันที่จุดนี้เนี่ย ระยะ S prime เนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่นะครับ โดยที่เราจะให้ เอ็น หนึ่ง นะครับ เป็นอากาศ ก็จะมีดัชนีหักเหเท่ากับ หนึ่ง เอ็น สอง เป็นแก้วก็จะมีดัชนีหักเหเท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วเราก็จะให้ รัศมีความโค้งนะครับของผิวแก้วของเราเนี่ย นะครับ R นะครับมีค่าเท่ากับ สอง เซน แล้ว ระยะภาพ S นะครับ S ของเราตรงนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเอ่อหกเซนติเมตรนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องหาว่า S prime มีค่าเท่าไหร่นะครับ โดยสูตรที่เราจะใช้นะครับ ก็คือสูตรที่เราพิสูจน์ก่อนหน้านี้นะครับ นั่นก็คือ S R N หนึ่ง หารด้วย S บวกกับ N สอง หารด้วย S prime นะครับ เท่ากับ N สอง ลบ N หนึ่ง หารด้วย R แล้วอย่างแรกก็ต้องเช็คก่อนนะครับ ว่าเราควรจะใช้ R เป็นบวกหรือเป็นลบนะครับ อันนี้ผิวมันโค้งด้านนี้ วัตถุอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนที่มันนูนเนี่ย มันนูนเข้าหาวัตถุนะครับ เพราะนั้นใช้ R เป็นบวก เพราะนั้นนี้เราจะเขียนเพื่อความ ชัวร์ว่าให้ R เป็นบวกสองเซนติเมตรนะครับ หลังจากนั้นเราก็แค่แทนตัวเลขเข้าไปใน สูตรนี้นะครับ เราก็จะได้ เท่ากับ หนึ่ง หารด้วย S นะครับ นั่นก็คือ หก เซน บวกด้วย เอ็น สอง ซึ่งก็คือ หนึ่งจุดห้า หารด้วย S prime ซึ่งก็คือตัวแปรที่เราต้องการหาค่า นะครับ แล้วอันนี้ด้านขวามันเท่ากับ เอ็น สอง ลบ เอ็น หนึ่ง นะครับ เพราะนั้นก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า ลบ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ หารด้วย R ซึ่งก็คือรัศมีความโค้งเท่ากับ สอง เซนติเมตร นะครับ พอเราได้อย่างนี้นะครับ เราลองย้ายข้างสมการดู เราก็จะพบว่า หนึ่งจุดห้า หารด้วย S เนี่ย นะ มันเท่ากับตรงนี้คือ ศูนย์จุดห้า หารด้วย สองจุดศูนย์ นะครับ อันนี้ยังไม่เขียนหน่วยแล้วนะครับ เพราะว่าให้เข้าใจว่า S prime เนี่ยก็จะเป็นหน่วยเซนติเมตรเหมือนกัน แล้วก็ลบกับ หนึ่งจุดหก นะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราคิดเลขออกมานะครับ ก็จะได้เท่ากับประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ แปด สามสาม หน่วยก็จะเป็นเซนติเมตรยกกำลังลบหนึ่งใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งส่วน s prime เพราะฉะนั้น s เนี่ย มันก็แค่นะครับส่วนกลับของอันนี้หารด้วย หนึ่งจุดห้า ถ้าเกิดเราลองคิดดูนะครับ แล้วก็ได้เท่ากับ หนึ่งจุดห้า หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปดสามสาม นะครับคำตอบที่ได้ก็จะเป็น สิบแปด เซนติเมตร นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวภาพของเรานะครับ ก็คือตรงนี้ ก็จะอยู่ห่างจากพื้นผิวโค้งนะครับ เป็นระยะทาง สิบแปด เซนติเมตรนะครับ อันนี้ก็สามารถ เขียนได้อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ ตัวอย่างการใช้สูตรแบบง่ายๆนะครับ